Eat It Magazine On Air สนับสนุนโดย กุญชลบุรีรีสอร์ทเกาะช้าง IMS Ink Music Studio FAM
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
Eat Magazine ครับผม
ผม
ครับผมกูรูอิทธิ์ครับ
บก.เต้ยครับ
ใครครับ
แขกรับเชิญครับ
แขกรับเชิญนี้ต้อง
ไม่ใช่แขก
มายังไงไปยังไง
ผมนะครับได้ร่วมสนุก
เปล่าผมถามคุณ
อ่า
อ๋อ
คุณเนี่ยมา
มา
ไง
Airport Link
เป็นแขกรับเชิญคนแรก
ใช่
ที่มาร่วมรายการนิด
ครับ
หลังจากที่เราอยู่อย่างเดียวดายสองคนจะดูดปากเลย
สองคนแล้วมันเดียวดายตรงไหน
ก็ยังเหงาอยู่ดีอ่ะเป็นคนขี้เหงา
โอเคโอเค เข้าใจบ้างสิ
คุณฮอนเน่ติดตามรายการเรามานานนะ
สักพักแล้วครับ
อีกกี่เดือนกี่ปีได้
ครึ่งตอน
ซึ่งตอน
แล้วมาเจอเล่นรางวัลพอดีก็เลย
หลายตอนแล้วครับหลายตอนแล้ว
แล้วไอ้รายการอื่นไม่มีดูนะ
อ๋อ ทำไมชอบรายการนี้ครับ
อ๋อชอบพิธีกรครับ
นั่นไงเห็นไหม
ทั้งสองท่านหรือท่านเดียว
ทั้งสองท่านเลยครับ
โอ้เยี่ยมเลยให้ผม
อันน่ะเนี่ยดู
ดูแล้วพวกสาระรายการเราเนี่ยมีเต็มเปี่ยมเลย
ครับ
เข้าสู่เมนูกันดีกว่าร้านนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอะไรนะ
ทูน่า
ทูน่าอิ
ทูน่า
ชิบัน
ชิบันครับ
อิจิบันอิจิบันแปลว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมที่หนึ่ง
อ๋
ที่หนึ่งครับ
number one
อรู้ว่าถามผมทำไมฮะนี่คุณเอาอีกแล้วใช่ไหมคุณฆ่าผมออกอากาศอีกแล้วมีอะไรดีครับคุณดอนโดยรวมอะไร
ชงไงชง
โดยรวมก็จะเป็นซาซิมิครับ
เด่น
ซาซิมิอ้าว
ทั้งสองตัวนี้ครับ
แอบเห็นมีของที่ผมว่าไม่เคยเจอที่อื่น
อะไร
ผมแอบ
พูดมาดีๆ
นี่ครับผมหูฉลาม
ครับ
หูฉลาม
ในเมนูเขียนว่า Go Shark Fin นี่ครับนี่อันนี้ไฮเทคนะไม่ต้องมาเดินเรียกเซียวเออร์เซียวเออร์ไม่ต้องดูในนี้ได้
นะ คือเจ้าของร้านเนี่ยซื้อไปเยอะชอบเล่นเกม
เอาเล่นเกม
เจ้างูน้อยเจ้างูน้อย
ไม่มี
ฮะไม่มีเหรอ
นี่เมนูดูในนี้ได้มีราคาบอกแล้วเนี่ยทุกเมนูนะนี่มีราคาพิเศษหมดเลย
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
special
อันนี้คือของหูฉลาม
เป็นโปรโม
หูฉลามเนี่ย
นี่นะ
ชั่น
ลองดูเดี๋ยวว่าหูฉลามที่นี่คือ
ครับ มันต่างจากที่อื่นยังไงคุณดิษเท่าที่คุณ
แอบฟังมาหูฉลามที่อยู่ในหม้อที่เราทานตามภัตตาคารอาหารจีนเนี่ยนะเขาจะไปแช่ให้มันพองตัว
อะไร ครับ อันนี้แช่ให้ยุบ
อันนี้ไม่ได้แช่
อันนี้ไม่ได้แช่ครับ
อันนี้ปกติเลยมาเลยเนื่องจาก
ไม่ใช่
สดสด
ว่าเขาเป็นผู้ส่งออกอาหารทะเลปลาร้าอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบว่า
นะ
มีดีๆอันนี้ผมก็ชิมให้ดูดูอลังการสม
อะไรฮะ คุณอธิบายแค่นี้เลยคุณจะทานแล้วฮะ
ก็นี่ไงแล้วมันนี่ผมมีมากกว่านั้นอีก
น้ำจิ้มนี้รู้สึกว่าเป็นสูตรพิเศษเฉพาะของร้าน
ผมพยายามถามมาแล้วว่าต้องทานกับอะไรให้ลองชิมดูไม่บอก
ครับอันนี้น้ำจิ้มเขาไม่บอกเลยใครถามเขาชกคว่ำเลยนะฮะเขาไม่ยอมนะ
สูตรลับ
เชิญคุณฮอนครับผม
ใช่ครับให้เกียรตินะ
ให้ผมก่อนเลยนะ
คุณฮอนเคยทานไหมปกติ
ตัวนี้ยังไม่เคยทานเพราะเป็นโปร
นั่นไงเห็นไหม
ใช่
โมชั่น
นั่นไง
ครับผม
ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นใหม่
โถผมชั้นใหม่ด้วย
เป็นเมนูใหม่ครับ
เมนูใหม่ด้วยข้อมูลเยอะกว่าเราอีก
ครับ
ก็ใช่
เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญ
เราไม่มีข้อมูลอยู่แล้ว
ครับ
อร่อยไหมฮะ
ยังครับยัง
ยัง นะคุณฮอนเขามารยาทดี
อ๋อคุณว่าผมมารยาทสาม
ชิ้นเล็กๆพอดีคำผม
เดี๋ยวเราขอลองน้ำจิ้มหน่อยนะ
ต้องบอกเลย
คุณฮอน
นี่ฮะนี่
ทานแล้วรสชาติเป็นไง
กรอบครับกรอบ
น้ำจิ้มหน่อย
แปลกเลยนะ ผมอธิบายก่อนการรับทานหูฉลามเนี่ยที่เราเคยทานมาในโต๊ะจีนเนี่ยมันจะแบบว่านุ่มๆนะแต่นี่แบบว่าจะกรึบๆอะ
กรอบ
เหมือนเอ็นอ่ะเหมือนเอ็น
กรอบๆแบบ เต็มปากเต็มคำไอ้เดี๋ยวสองชิ้นนั่นนี่ระหว่างที่คนอื่นทำงานนี่ช่วงชุลมุน
เอาเขาบอกให้กินชิ้นเดียวเหรอ
และน้ำจิ้มเนี่ยคือผมอธิบายไม่ถูกนะว่ามีอะไรบ้าง
เค็มนำมัน
เค็มกวนหอมๆน้ำมันงาแล้วก็ดูไม่เค็มไม่
เค็มมันๆมีหวานนิด
รสแบบ แต่รสชาติไม่ค่อยชัดเจนนะผมว่า
ๆลองอีกที
แน่ แฟนรายการตัวจริง
คุณลองรับประทานสักชิ้นก็ได้ฮะ
ก่อนจริงนะคุณคนชิ้นครับอาหารทานยากก็ต้อง
ที่อื่นไม่มีครับ
น้ำจิ้มช่วยได้เยอะนะอร่อยมาก
ต่อ แล้วอีกนิดนึงผมสังเกตคือ
เค็มๆหวาน
บอกว่าหูฉลามเนี่ย
หยิบทิชชู่หน่อยเมื่อกี้มันหกขอบคุณครับ โอ้หก
นั่น <laughs> หูฉลามเนี่ยทำยากวิธีการทำต่างๆเนี่ยเพราะว่ากลิ่นคาวของฉลามจะแรงแต่อันเนี้ยนะขนาดสดๆมาเลยนะยังไม่แบบรู้สึกว่าไม่คาวเลยเมน
อ่ะผ่านไปเมนูแรกนะฮะเลือกอันนี้ไหม
ผ่านไปหนึ่ง คือหม้อไฟกิมจิหมู
มาผมตักให้
อันนี้ของคุณฮอนอันนี้ของผมอันนี้ของบก
ครับนี่นะ
มันมีอะไรไหมครับบกผมเห็น
ก็มีหมูไงหมูเป็นแผ่นไง
หมูกิมจิไม่เรียกหมูสไลด์หมูแผ่นๆ
อ๋อเขาเรียกอะไรนะหมูสไลด์เหรอ
หมูสไลด์
ตัว
จริงๆก็นี่หมูสไลด์อย่างงี้ไม่เป็นไรนะ
ทำไมฮะ
แต่ถ้าหมูสไลด์ข้างหลังนี่ใบเหลืองใบแดงได้นะ
โอ้ไม่ใช่ฟุตบอลนะผม
อันนี้คือตักให้คุณฮอน
เอาตักกันสิ เปล่าเดี๋ยวต้องมีอันนี้ด้วย
อ๋อ
ที่เห็นนี่ก็จะมีพวกผักก็มีผักกาดใช่ไหมผักกาดขาวอันนี้มีวุ้นเส้นด้วยนะฮะ
อันนั้นคืออะไร วุ้นเส้นเหรอ บุกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือน
น่าจะเป็นวุ้นเส้นครับ
คุณเอาอีกแล้วคุณ discredit ผมอีกแล้ว
เชิญคุณฮอนครับผม
ว่าพอครับ
ขอบคุณครับผมตัวมันคือซุปอะไรครับ
ช้อน กิมจิไง
หม้อไฟหมูกิมจิครับ
หม้อไฟหมูและนี่
รับช้อนด้วยดิ
ไม่ต้องช้อนหรอกถ้ามาแค่เนี้ย
ให้ผู้ร่วมรายการเขารับประทาน
โอเค
ลองทานแล้วนะ
เชิญครับผมมีเห็ดด้วยฮะ อร่อยไหมครับคุณอิด
ก็ดี อร่อยครับอร่อยอร่อยถ้าได้เยอะกว่านี้จะอร่อยกว่านี้
เอามาตักให้มา
เก็บท้องเป็นอย่างอื่นไม่เอา
งอนอีกอะ
ไม่เอาพอแล้ว
รับประทานแล้วเป็นไงครับคุณนอน
เดี๋ยวครับเชิญ
น้ำซุปกลมกล่อมครับ
เดี๋ยวผม
มีกลิ่นกิมจิกำลังดีกำลังดีครับใช่ครับ
แน่นอนครับมันซุปกิมจิ
อ่อนๆไม่แรงมาก
นะครับกำลังดี
ใช่ใช่
โล่งคอ
กำลังดี
ราคาค่อนข้างจะแบบว่าถูกมาก99 บาทหม้อไฟกิมจิหมู
หม้อนี้ไม่ใช่หม้อเล็ก
หม้อใหญ่นะครับ
ก็เทียบกับหน้า
นะบกหน้าหม้อเห็นไหม
อร่อยครับ
ต่อไปเสียงดังฟังชัดเลยนะคุณฮอนครับแนะนำต่อไป
เชิญเชิญเชิญ
ตัวโปรโมชั่นของทางร้านนะครับโอโทโร่ครับตัวนี้
โอโทโร่โล
ผมว่ามันช้าไปคุณปัดกระดานกระดานนูนเนี่ย
มาพร้อมกับหูฉลาม
เอาเลิกเถอะป่ะ
อ้าวไม่ใช่
นี่ครับตัวนี้เลยครับ
นี่โอโทโร่ซาซิมิราคาพิเศษ
ครับ ราคาถูกมากครับตัวนี้คุ้มค่าสุด
110 บาท
110 บาทต่อชิ้นครับ
ต่อ 1ชิ้นครับผมปกติผมเจอโอโทโร่เนี่ยนะ300
ครับ
up ยังถูกนะ
300 ถึง 500 ครับ
300 ถึง 500ครับนี่หมุนหมุนหมุนบกคลิปก่อนนะครับมันอยู่ไกล
ให้ผมรับประทานอะไรก่อนเนี่ย
อะไรกันนะครับ
โอโทโร่ครับผมโอโทโร่เนี่ยโอโทโร่ก่อน
ต้องเป็นโอโทโร่ใช่ไหมฮะต้องโอโทโร่ใช่ไหมปาก โอ้ชิ้น
มือสั่นนะขออนุญาตครับผม
เชิญฮะอันนี้ล้วงกินไม่ได้นะฮะติดคอฮะ
ชิ้นใหญ่เต็มคำครับผมนี่นาตึบ
มันเต็มคำชิ้นใหญ่สด
หวาน หวาน
ความมันนำนะความมันนำ
อร่อยรสเลย หรือวาซาบิจี๊ดจ๊าด
อ่า ใช่ใช่สดด้วยแล้วผมรับประทานอย่างอื่นได้ไหมฮะ
มันแทรก ละลายเลยครับเชื่อไหมครับ
ใช่ครับ ผมเห็นจากสีข้างนะนี่ฮามาจิแน่ๆ
ครับผม อันนี้คือฮามาจิใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
ฮามาจิ
เห็นไหมแค่สีข้างผมทำกันบ้านมาเชิญแล้วครับเราจะมีคนละชิ้นพอดี
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมกินไอ้ฮามาจินี้แล้วนี่คุณอิดก็ทานไอ้นี่
เห็นไหม อะ ไรที่เราจะชอบแบบเขาจะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมทานเองเดี๋ยวผมดูแลเอง
มึงเอาไปมึงเอาไป มึงเอาไปเชิญครับเอาคุณออนอยากรับประทานอะไรเหลือฝาหอยให้ผมกินก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะ
อันนี้คนละชิ้นครับ เมื่อกี้พุงทูน่าไปแล้วอันนี้เป็นพุงแซลมอนแล้วกันครับ
เชิญครับขี้มันนี้ร้อยให้หมดเลยก็ได้ครับไม่ต้องเหลือผมกินน้ำแข็งได้ครับไม่เป็นไรฮะคุณดิบเป็นไง
เต็มคำชิ้นใหญ่
ก็คุณ <laughs> กินซะขนาดนั้น
ก็ชิ้นหนึ่งอ่ะเขาหั่นทางร้านเขาหั่นมาให้ชิ้นหนึ่งเลย
ก็ดี
ตัวนี้2ชิ้นนะครับติดมา พุงแซลมอนกันครับ
หมูแซลมอน
ที่คนไทยชอบกินพุงปลานะเพราะว่ามัน
ใช่ ใช่
สุดดีที่สุด อันนี้คือหอยปีกนก
หอยปีกนก
หอยปีกนกเนี่ยหวาน
หนึบหนึบหนึบ
ยุนยุน
ของทะเลถ้ามันสดนะมันหวานนะ
ใช่ครับ
อร่อยฮะมันเนี่ยคือหวานนำมันตามมันแบบหอยแหละ
ผมว่า สดมากร้านนี้สัมผัสถึงความสดมาก
ครับผม
เหมือนมีปลาว่ายอยู่ในปาก
มันก็เกินไปจานนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับผมถัดไปครับปลาดิบรวมครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ ปลาดิบรวม
มีอะไรบ้างครับผมเห็นอันนี้นะซาบะดองใช่ไหมไข่หวานปูอัดปลาหมึก
มีทุกอย่างเหลือ สบะ ไม่มีครับ
ขาวๆนี่ปลากระพงแน่นอน
ไม่ใช่เขาเรียกว่าทูน่าขาวเจ้าของร้านแนะนำมาว่านี่เป็นปลาที่หายากมากเมืองไทยไม่มีใครเอามาขาย
จริงๆชื่อภาษาอังกฤษมันชื่ออะไรนะ
มีน้อยมากครับ
oil fish
oil fish
oil fish นี่คุณนอน
oil fish เออ
oil fish แต่ทางร้านก็เรียกให้เป็น
oil fish
white tuna เพื่อให้ง่ายต่อการจำ
อ๋อจริงๆคือมันไม่ใช่ทูน่าใช่ไหมฮะ
อ๋อ บอกว่า
มันเป็นปลาชนิดหนึ่ง
ปลาชิ้นหนึ่ง
กาบ
เรียกให้จำง่ายคือทูน่าขาว
กราบ
บางคนเนี่ยเขาเหมือนว่าไม่ถูกโรคกันทานแล้วจะมีอาการแบบว่าถ่ายแต่ไม่ใช่ว่าท้องเสียนะเป็นกับว่าระบาย
ระบายระบาย ระบายนี่ต้องใช้ผู้กันนะฮะระบาย
ไม่ใช่สีครับผมแต
ครับผม
่บอกว่าที่มาเลเซียหรือสิงคโปร์เนี่ยหรือต่างประเทศเนี่ยเขาจะบอกว่าสาวๆชอบทานพวกทูน่าขาวเนี่ยก็คือทานได้บางท่านที่อาจจะไม่ถูกโรคกันก็ทานน้อยหน่อยต่อไปอันนี้ปลามารีนอันนี้แซลมอน
ครับ อ่ะ
แซลมอนแน่นอนครับสีส้มขนาดนี้
แซลมอนนี้ ครับผมนี่ทูน่า
น่า
อันนี้ฟักทองครับ ไม่ต้องอธิบายครับผม
เนี่ยมีวิตามินเอสูงฮะ
ไม่ต้องครับ
คุณฮอนครับเชิญครับหยิบชิ้นปลามันเลยครับ
เรื่องอะไรฮะ
ทูน่าขาวเลยแล้วกัน
โชว์กล้องนะครับโชว์กล้อง ร้านนี้ก็
เนื้อขาวนวลน่าทานครับ
เหมือนกระดาษ A4 ผมยังชอบเลยมันขาวดีฮะเชิญครับผม
เชิญครับผมอร่อยไหมครับ
ยังครับ
อ๋อ
ให้เขาเคี่ยวนะฮะจะรีบเลยขนาดนั้นนะ
บอก อะไรครับ
อันนี้ละกันอันนี้อะไรนะ
มารีนครับปลามารีน
มารีนมารีนนะ ชีพนี่ต้องโชว์กล้องโชว์กล้องก่อน
อยู่ใกล้นี่ อันนี้ครับผมชิ้นที่เป็นชื่อร้านทูน่าชิ้นใหญ่
นี่ ผมทานก่อนนะคุณอิด
เชิญครับผม
วาซาบิขึ้น
ดูครับ อนุ
เดี๋ยว
เน้นๆทูน่าครับ
อธิบายทูน่าขาวก่อนแล้วกันครับ
เชิญครับ
ตัวนี้เนื้อจะแน่นมากเลยครับ แน่นแล้วก็มีความหวาน ที่แตกต่างจากทูน่าปกติ <laughs> อร่อยมากครับ
ส่วนผมนะ
เป็นไรครับ
วาซาบิมันขึ้นเหมือนไอเนี่ย คือคนกินไม่เป็นไง คือรสชาติมันออกมันๆหน่อยไอ้ปลามันเลยเนี่ยนะความมันมันจะนำแล้วก็เนื้อมันจะเคี้ยวสนุกปากเลย
เผลอตัว น้ำตาไหลปลาเขาสดอร่อย
ซาบซึ้ง
อยากจะให้แม่มาทานด้วย
เอออ่ะคุณทานอะไรอธิบายสิครับผม
ร้านทูน่าครับผม
ครับผมรสชาติเป็นไงฮะ
สัมผัสแรกเลยนะ
เป็นไงฮะ
วาซาบิขึ้นจมูกก่อนหลังจากนั้นเราเคลียร์วาซาบิไปได้ปุ๊บเนี่ย
อืม
เนื้อปลาหวานมาก
ครับ
แล้วก็ความสดเนี่ย
อ่ะ
ทำให้รู้สึกว่ามันมีความแน่นของเนื้อปลา
ครับ
ที่แบบหวานนุ่มชุ่มลิ้นต้องมี
อันนี้คือปลาสบะ
ซาบะดองครับ
ปลาดองครับ
ปลาหมึกครับทาโกะ
เฮ้ยอันนั้นก็น่ากินนะ
แลกไปล่ะ
อ่ะ
ลังเลลังเลโยนใส่น้ำเลยป่ะครับแลกกันยังไงเนี่ยชอบกินอะไรในน้ำบกเนี่ย
ครับผม
พิธีกรคนนี้นี่เลอะเทอะมาก
คุณท่านอยากทานอะไรใช่ไหมฮะ
อะไรครับไข่หวานแล้วกันครับไข่หวาน
กล้วยไม้กล้วยไม้ก็ดีครับกล้วยไม้
<laughs> ต้นไม้ทานไม่ได้ เป็นไข่หวานนะครับ
กินกันเงียบอิบเลยนะ
ปลาหมึกเนี่ยอะไรนะทาโกะเนี่ยมันเหนียวนุ่มมากเลยเหนียวยุ่นๆนะแล้วก็มีความหวานนิดนึงนะฮะแต่เด่นๆคือเวลาเคี้ยวแล้วมัน
ทาโกะ ปลาหมึกก็ต้องหนึบๆแต่ถูกแล้วนะใช่ไหม
ไม่แต่บางทีมันไม่สดไง
อืม
เนื้อมันก็เหลวไงใช่ป่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ้าวกินสองอย่างได้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องหรอก
สามแล้ว
เมื่อกี้คุณรับประทานอะไรคุณนนท์หวานฮะ
ไข่หวานครับ หวานกำลังดีครับไม่หวานมากอร่อยครับตัวนี้
คุณดิดก่อนหน้านั้นทานอะไร
คุณน่า
เป็นไง
อธิบายไปแล้วไง
อร่อยแล้ว
ไม่ใช่ไอ้นี่เนี่ยปลาซาบะสิ
อ๋อเนื้อแน่นฟองมากำลังดีเนื้อแน่นอ่ะปกติแบบว่า
มีมากกว่านี้ไหม คือทำงานเนี่ยกินยังไงตัวไฮยีน่า <laughs> ทำงานยังไงตัวสล็อตช่างช้าเลยกัน
อร่อยดีเยอะยัง
พอละนะคือดูก็มีเยอะนะครับ
อ๋อ นี่นะเมนูราคาแบบว่า
เต็มจานเลยเต็มจานเลย
ราคาแบบ
8 อย่าง455 บาท
ฮะ
455 บาทนี่
455 บาท
เรือลำก็เริ่มเลย455
เยี่ยมครับ
ใช่แล้วคือด้วยความเป็นอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันดูอลังการขนาดนี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่าเลยว่า455
บาทได้แล้ว ครับ
บาทเนี่ยมันถูกมากนะ
ถูกมากครับเมื่อกี้
ใช่ครับถูกมากคุ้มค่ามากครับ
ผมแอบคุยกับพี่เจ้าของร้านมา
นี่คุณมาตั้งกี่โมง
เขาอยากให้ทุกท่านน่ะได้ทานแต่ของดีๆในราคาประหยัดคือแบบว่าไม่ได้บอกว่าของดีต้องแพง
ครับ
ของดีราคาย่อมเยาก็มี
ครับ
จะได้ทานกันเยอะๆเพิ่มปริมาณคนทานแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีกันเมนูถัดไปคือ
เออ
ตัวนี้เลยครับ
ครับผม
เนงิเอ็งกาวะลาวาด้งครับ
ลองพูดจากหลังมาหน้า
ชื่อภาษาไทยว่า
ข้าวหน้าเอ็งกาวะครับ
ข้าวหน้าเอ็งกะวะมันคือเอ็ง
ครับ
เอ็นกวานี่คืออะไรฮะ
กะวะ
เอ็งกาวะคือคีบปลาตาเดียวครับ
อ๋อ
อ่า
คือไอรายการเราเนี่ยเทปแรกๆเลยอะเขามีข้อมูลอะจำมาก
มันเป็นมุก
เชิญครับคุณพรครับคุณ
เชิญคุณนอนครับดูแล้วเบื้องต้นมีอะไรบ้างคุณอิด
เยี่ยมมาก
มีผมดูมีเอ็งกะวะแหละ
มี
อ๋อ
โบ๊ะลงไปตรงข้าว
ไอ้มันนี่คือ
ซอสครับ
ซอสไข่กุ้งใช่ป่ะ
ช้อนไหมฮะช้อนก็ได้
ให้เอ็งกะวะเยอะมากเลยนะร้านนี้มือหนักทานครับผม แต่ผมก็จะคุยเนื้อปลาไปเยอะๆช่วงไป
ตัวเอ็งกาวะก็จะมันครับมีความมันหอมหวานมัน อร่อยครับกินกับซอสแล้วเข้ากันได้ดีมาก
หอม พูดดีพูดดีเดี๋ยวเปลี่ยนพิธีก่อนได้ เอาสองคนออกเลยเหมือนกลิ่น
หอมหวานมันครับครบเลย
ก็ ไอ้ตัวที่โรยเนี่ย
หอม ไอซอสเนี่ย
มันหวานมันช่วยได้เยอะนะเวลามันราดบนข้าวนะผมว่าอิ่มนะเพราะว่ามันอัดแน่นคล้ายๆไอ้พวกข้าวเหนียวอะ
เก๊ก ผมว่าชามนี้ชามเดียวอิ่มตอนนี้พวกเราอะหิว
ไม่ครับเราตะกาตะกามครับผม
จริงจังมากเลยแต่ละคนอ่ะ
ครับ อ่ะ
ถัดไปครับผม
ครับผมเชิญครับ
ชี้ครับผม
นี่นะครับ
มันคือ
แกงปลาฮามาจิย่างเกลือครับ
ลุย
นะครับ
หอมก็คืออันเดียวกับปลาฮามาจิตรงนี้
อ๋อแต่อันนี้
ตรงแก้ม
ไปย่างใช่ไหมฮะ
ตรง
ย่างครับ
ปลาฮามาจิ
แก้ม
แก้ม
โอ้เดี๋ยวปลาฮามาจิมันต้องตัวใหญ่มากเลยพี่
หวานหวานมันๆแล้วก็เค็มนิดๆครับ
ขออนุญาตครับผม
คุณดิช้อนก็ได้มั้งฮะ
เนื้อขาวจั๊วเลย
รสชาติคล้ายๆปลาหิมะครับแต่ตัวนี้เนื้อจะแน่นกว่า
เวลากินไปมาก็บอกรสชาติคล้ายปลาฮามาจิ
เนื้อละเอียดแน่นกว่า
ครับอันนี้ต้องจิ้มอะไรไหมคุณ
ที่ปากแรกมันจะเค็มๆอ่อนๆ
เค็มหน่อย
อะไรนะ
ได้ความหวานของเนื้อ
หรือจะ
อ๋อกินทานได้เลยใช่ไหม
ปลา
มะนาวก็ได้นิดหนึ่งทานเลยก็ได้อร่อยครับ
ครับ
จิ้มน้ำพริกกะปิอะไรแบบบ้านคุณก็ได้
อร่อยดี
เนื้อนุ่มนะ
มัน
มันเด่นที่มันกำลังดีฮะโอเคอันนี้ไว้ใส่เทใส่นี่ใช่ไหมโชยุใช่ไหม
แก้มครับ
อ๋อแก้มครับผม
หัวไชเท้าใช่
โอ้ความรู้คุณดีมากฮะรู้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ยกเว้น
เอาเว้น
เรื่องที่ถูก
ต่อไปนี่
ต่อไปฮะ
ผมเห็นของแปลกอีกแล้วคืออะไรครับ
อันนี้เป็นไข่ปลาทูน่า
ไข่ปลาทูน่า
ครับเป็นปลาทูน่าตัวใหญ่ครับไข่ก็เลยใหญ่ด้วย
อ๋อ
ครับ
คือผมเนี่ยทูน่าเนี่ยไม่เคยเห็นไข่มาก่อนไม่
ไม่เคยเห็นไม่
ใช่
เคยได้ยินด้วยซ้ำนะ
อ่าใช่
เคยแม้ถ้าเห็นในเมนูเลย
ใช่
ไม่เคยได้ยินชื่อนะเพิ่ง
มีเฉพาะร้านนี้
ไม่เคย
ครั้งแรกทางร้านเนี่ยบอกว่านี่เราดูเหมือนมันใหญ่นะ
เท่านั้นครับตัวนี้
แต่
เขาบอกว่านี่ย่อมแล้วนะ
ยอมแล้วจริงๆ
ย่อมแล้ว
มีใหญ่กว่านี้ครับใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี้
มีใหญ่กว่านี้ฮะฟาดหัวคุณอิดสลบนะฮะ
นี้ก็มีครับใช่
อ๋อ
ครับชิ้นใหญ่มากครับ
ชิ้นใหญ่
เชิญครับ
เนื้อแน่น
มาก
ยังไม่ทานเลยนะนั่น โอ้โห
มองด้วยตาครับ
เหมือนไส้กรอกเลยนะดูเนื้อแน่นมากเลยอะวงใหญ่
เป็นไงรสชาติรับประทานแล้ว
มันครับมันมากมันไข่ปลานี่เต็มเต็มเลยครับเต็มปากเต็มคำสุดๆครับ
คือรสชาติของไข่ปลาเนี่ยถ้ามันสดมันจะคล้ายๆกันจุดเด่นของตอนนี้เนี่ย
แน่น
คือมันแน่นแล้วก็มันใหญ่
แล้วตัวเม็ดไข่ละเอียด แต่ว่าแล้วตัวคุมอะไรเขาเรียกอะไรอะเยื่ออะไรไม่รู้เปลือกมันอะกรึบกรึบอะกรึบกรึบ
ใช่ใช่ ใช่ไอตัวเนี้ยคือเอาไป เผาก่อนใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
เอาไปกริวบอกกินเบิร์น
เบิร์นเบิร์น
burn ไป
กิน
ไว้เบิร์น
burn นะเนี่ยทำให้กลิ่นของมันเนี่ยหอม
นะ เหมือนแบบพอ
เกียมนิดๆ
กัดปุ๊บไอ้ทุกอนูไข่มันพุ่ง เอาไป
ผ่านนะผ่าน
กลายเป็น
อันนี้แหละเมนู
เมนู
รสจัด
อันนี้ทางร้านเนี่ยบอกว่าขายดี
ๆเพราะว่ามันรสชาติแบบว่าถูกปากคนไทย
แบบว่ายำไงมันคืออะไรครับผมรอชื่อ
ยำปลาดิบรวมครับ
ยำปลาดิบรวมป่ะมีอะไรบ้าง
อันนี้อะไรฮะ
ปวด
นี่ปูอัดครับ
อ๋อ
ปูอัดก็เป็นปลา
เกี๊ยว
ทำมาจากปลาครับ
อันนี้อิดไม่เกี่ยวนะ พอนก็ไม่เกี่ยวใต้คนเดียว
โกหกกันชัดๆเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ผมจิ้มไปเจอนี่ก่อนเลย
อะไรฮะ
อันนี้ก่อนเลยทูน่าให้
ทูน่าครับ
เชิญคุณฮอนครับผม อันนี้อะไรฮะ
ทูน่าขาวครับหรือ
นี่เห็นไหม
นี่ไง
ออยฟิช
เก๋าไว้เก๋าไว้
นี่ไง
ครับ
เก๋าไงจิ้มของแปลกของแพง
ถ้าเป็นผมจิ้มไปเจอแต่หอมแดง
มาลองดู
นี่ไงหาไหม
ไง ทูน่าขาวจริงๆก็เป็นทูน่าธรรมดานะแล้วก็แป้งทาทูน่าไปเล่นงิ้วไงทูน่าขาวขำปะวะ
ก็จะมีนี่ครับมีแซลมอนนะครับแซลมอนใช่
ขาว อ๋อมีแซลมอนนะฮะ
แซลมอนนะ
โอ้
ปูอัดเนี่ยปูอัด
ผมขออนุญาต
จ้วง
ชิมน้ำได้ไหมฮะ
เชิญครับเชิญมสัมผัสอะไรเหมือนหอมมะนาวหอมมะนาวแล้วก็หอมเหมือนกินเนี่ยเหมือนน้ำปลามีป่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้อะแต่รู้ว่า
น้ำยำน่าจะมีครับ
น้ำยำนั่นมันหอมอะแน่ชิ้นใหญ่ด้วยตาถึง
มากครับตัวนี้ครับ
น้ำยำล้วนกันเนี่ย
ถูกปากคนไทย
ถึงรสชาติผมว่าถึงนะ
แล้วก็ไม่เผ็ดมากถัดไปบกครับผมริมนู้นริมนู้น
ครับผมอันนี้เป็น
ซูชิ
ซูชิ
พรีเมียมซูชิ
พรีเมียมครับ
พรีเมียมซูชินี่มีอะไรบ้างครับคุณฮอนครับผม
มีซูชิตับห่านครับหรือฟัวกราแล้ว
ฟู
ครับ
ก็มีเอ็นกาวะครับขี้ปลาตาเดียวมิซอสมิโซะ
กาครับ
ก็จะเป็นหน้าเนื้อวากิวครับ
อุ้ยมาชิม
เชิญครับ
คุณฮอนครับผมเลือกครับหนึ่งชิ้น
ตับห่านแล้วกันครับฟัวกรา
จริงๆตับห่านเนี่ยก็อร่อย
แต่
ก็คุณฮอนเขาเลิกไปแล้ว
เลือกก่อนได้เปรียบครับ
เนื้อให้บกทานก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับผม
อย่างเงี้ยใจดีไหม ไม่ไม่ต้อง อันนี้ผมเองกาวะครับ ชิ้นยาวมากเลยนะดูดิราดซอส
เลย
ยาวมันสลับเลยนะฮะ
เลยครับซอสอะไรนะครับ
ซอสมิ
ยาวมันลิ้นบกเลยครับผม
ครับผม
นี่ครับเอ็นกาวะซอสมิโซะ
เชิญครับ คุณนอนเชิญครับผม
นี่ก็เป็นตับห่านครับฟัวกรา
คีบจนเมื่อยนิ้วแล้วฮะ
ชิ้นหนามากเลยนะ
อันนี้เนื้ออะไรนะ
วากิวครับวากิว
วากิวครับผม
เต็มคำ สัมผัสแรกซอสมิโซะรสชาติเข้มข้นมาบวกกับความหวานของเนื้อปลาเอ็นกาวะข้าวที่แบบว่าคำไม่ใหญ่แต่เนื้อปลาชิ้นใหญ่ลงตัวมาก
เนื้อวากิวเนี่ยรสชาติมันเด่นมากเลยมันมีความมันเล็กๆของเนื้อหอมหอมแล้วก็มันเข้ากับข้าวอร่อยฮะไปครับคุณทอนครับผม
หอม หอมไหม
ก็ฟัวกรานะครับ
มีเหตุผล
ยัง
ยังครับยังไม่ได้พูดเลย
พูดดีพูดดี
ก็ฟัวกราก็มีความหอมหวานมันครับแล้วก็ข้างในนี่ละมุนมากครับ หวานชุ่มละมุนลิ้น
นุ่มลิ้น
ครับ
เยี่ยม
นุ่มลิ้น
ผม
นี่แสดงว่าดูรายการเรามานานนะ
เริ่มรู้สึกนะสำเนียงการพูดเนี่ยเหมือน
เหมือนใครฮะ
บกนะไม่ต้องมีบกก็ได้นี่
เอาแล้ว นี่แสดงว่าติดตามรายการเรามานานแน่นอนเลยคุณนอน
น่า
นานแล้วครับ
เนี่ยนะ
นานแล้วใช่ไหมครับบอ
นานแล้วครับ
นี่แล้วมาทานร้านนี้ได้ไงบ้านอยู่ไหนเนี่ย
กว่า
บ้านผมอยู่บางบัวทองครับ
เฮ้ย
บางบัวทองนี่พัฒนาการโอ้คุณแต่บ้านไม่มีคนรักมั้งเหรอ
แต่ผม
ผมจะ
มีเพื่อนอยู่แถวนี้ครับเลยต้องมาที่นี่
เพื่อนนะ
อ๋อ
ครับ
ไม่ไอ้นี่ไม่มีเพื่อนนะ
ผมบอกว่า ฮะผมบอกว่าเนี่ยผมดีใจมากที่มีแขกรับเชิญมาวันนี้
เฮ้ยทำไมวะ
บ้านไกลอะติดรถกลับ
เอาไปก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้
แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านด้วยกันครับ
ใช่เนี่ยเยี่ยม
ครับเรียบร้อยเอาแวะข้างทางนะ
เนี่ย
ผมส่งปากซอยครับปากซอยหน้าร้านเนี่ยครับ
ปากซอยบ้านผม
แสดงว่าคุณฮอนเนี่ยเป็นคนที่ชอบตระเวนรับทานอาหาร
ครับเวลาเจอร้านอะไรอร่อยก็จะนัดเพื่อนๆไปลองทานกันครับ
คือไม่มีงานการทำ
อ๋อ
ก็มีครับมีงานมีครับ
บอกว่าให้ลองให้
ไม่มีงานเอาเงินที่ไหนกินครับ
น่า เป็นไงครับบกร้านนี้คือคุณฮอนแนะนำมา
จุดเด่นที่สุดเลยก็คือไอ้พวกปลา
ซาซิมิ
ใช่
ดิบอะไรเนี่ยสดคือไม่ใช่แค่นี้นะไอ้อย่างอื่นเท่าที่เราดูในกระดานชนวนซูชิที่ดูน่ากิน
ครับ
ครับ
และดูอลังการเนี่ยไม่แพงเลย
ผมใช้คำว่าไม่ใช่ถูกนะเป็นถูกมากเลยนะจากที่เราได้มาชิมเองวันนี้คือหั่นชิ้นใหญ่แล้วของสดจริงอะไรจริงแน่นอน
คุณภาพเกินราคาครับ
ใช่แล้วก็รสชาติเนี่ยเยี่ยมเลยเยี่ยม
อีกอย่างก็คือของแปลก
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อันนี้มันไม่ใช่แปลกแล้วกินไม่ได้นะมันแปลกแล้ว
นี่
ทานได้
อร่อยด้วย
คือเป็นของที่เราหาทานยาก
อร่อยครับ ของที่หาทานยากแต่ที่นี่มีครับ
ใช่
ครับผม
ในราคาที่เราซื้อหาได้
ครับไม่แพงครับ
พอกับซื้อก๋วยเตี๋ยว อ่ะ
อ่ะ
เวลาเปิดปิดกันดีกว่า
เปิด 11 โมงครับ
ครับ
ปิด 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
อันนี้
สี่ทุ่ม
เวลาหลักๆนะแต่วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย
จันทร์ถึงพฤหัสนี่จะมีพักเบรก2 ชั่วโมง
ครับ มีช่วงพัก
ครับผมคือ
ครับบ่าย 2:30 ถึง 4 โมงครึ่ง
ร้านอยู่ไหนครับบก
อยู่พัฒนาการซอย 33/1 ครับ
31/1 ครับผม
31/1
ปากซอยในธนาคารกรุงไทยผมเห็นอยู่เมื่อกี้
เลี้ยวเข้ามาก็เจอเลยนะ
เดี๋ยวมาอยู่ขวามือมีโคมมี
หรือมาเจอขวามือเจอเลยครับ
ครับผมอยู่ตรงอยู่ขวามือใช่นะ
ครับผม ชื่อร้านอีกทีหนึ่งชื่อร้านอีกทีหนึ่ง
ทูน่า
อิชิบันครับ
ไอจิบัน
เยี่ยม
ครับผมก็เมนูความสดเด่น
แล้วก็เป็นเทปแรกด้วยที่เรามีแขกรับเชิญเทปต่อไปก็จะมีมาเรื่อยๆคุณฮอนมาเนี่ยไม่ได้มาเปล่า
เอาของมาให้เรา
ไม่ใช่ของให้เราต้องช่วยกันจ่ายตังค์มือนี้
<laughs> นี่ที่
ดีใจมากเลยที่มีแขกรับเชิญทุกทีที่หาร4นะฮะ
เทส ใช่
นี่หารห้าครับ
ก็ หาร5 ครับคุณด้วยครับแน่นอนนะ
น่
ครับ
ครับก็เรามีเป็นเข็มกลัดนะฮะผมไม่มีผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย
าฟัง ผมจำได้ว่าเลือกแบบกันไปประมาณ3 ปีอ่ะ
เคยเห็นปะ
เพิ่งเห็นวันนี้
ต้องเลือกครับสีดำสีขาว
สีดำสีขาวครับ
สีดำแล้วกันครับ
เชิญครับผม
อ้าวไม่ใช่ครับ
นั่นมันสีขาว เนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับ
นี้ก็เก็บไว้คนต่อไปถ้าไม่มีลูกคุณเนี่ยจะดีมากเลย
โชว์
น่าจะมีรูปผมด้วยนะ
ไปตัดแปะ
เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งของ Eat Magazine ครับสโลแกนเราคือ
ครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งการอยู่เพื่อกินครับ
กับผมกูรูอิทธิ์ครับ
ครับ ผมบก.เต้ยแล้วก็
ฮอนครับ
ครับผม
คุณฮอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขอบคุณคุณฮอนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณบก.ครับ ขอบคุณตากล้องครับ
ไม่เป็น
ผม
แขกรับเชิญเนี่ยเป็นท่านแรกเลย
อ๋อ เป็นท่านแรกที่เล่นร่วมสนุก
รายการเรามีรูปสมุด
ไม่รู้
เอ้า
นะครับให้คุณฮอนแนะนำว่าร่วม
แรกเลย
ร่วมสนุกทางเพจของรายการ
สนุกยังไง
Eat It Magazine ครับแนะนำร้านอาหารเข้ามาแล้วได้เป็นผู้โชคดี
อ๋อผมมีสาวๆส่ง
ผม
SMS มาขอมีส่วนร่วมกับรายการบอกไม่ได้รายการผมต้องเล่นชิงรางวัลมา
ทำไม ไม่เอาก็มานี่สิ
เนื้อแน่น
ยังไม่ทานเลยอันนั้น
รู้ว่าทำไมถึงรู้เนื้อแน่น
ทำไม
ก่อนเข้ารายการที่บอกเนี่ยเน้นๆคนละ 2-3 คำ
ทางร้านบอกโอ้โหปากหวานเลย
ความรู้สึกของคุณฮอนเป็นไงบ้างครับ
นี่ก็สนุกครับได้ทานอาหารอร่อยแล้วก็
ครับแล้วก็
ได้ร่วมรายการกับ
ครับแล้วรอพี่
พิธีกรทั้งสองท่านกูรูอิทนี่ก็ ตลกครับเป็นคนตลก
เราซุ่มซ่าม
ตกใจ
ผมก็เต้ยกับคนเฮฮาครับ
ขอบคุณครับ นั่น
ครับผม
เนี่ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ตลกกับเฮฮานี่ไม่เหมือนกันนะ
ไม่ต่อไม่
ตลกนี่ดูไร้สาระไงเฮฮาดูแบบ
พอดีพอดี
มีใช่
ครับ
วันนี้ด่านี่หว่า
เสน่ห์